คำเตือนวิดีโอนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชมการพนันเป็นสิ่งไม่ดีไม่ควรทำตามนะจ๊ะนะจ๊ะ
Rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump party, bomb party, rooftop party, jump.
โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมที่เข้ามารับชมนะฮะครับผมก็กลับมาพบกับเฮียเป็ดนะครับผมช่องแตกยับ S2 นะครับผมกับหลวงปู่เกลือกันภัยความเกลือนะฮะโอเคครับวันนี้เราอยู่กับเกม Bikini Paradise ค่าย pg และกับเว็บ JK1688 นะท่านผู้ชมไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่านะวันนี้เรามีทุนอยู่ที่ 1,000 บาทเล่นทุนพันอีกแล้วนะ ส่วนที่เหลือก็ถอนไปแล้วถอนไปจ่ายหนี้จ่ายสิน โอเคไปเรามาดูกันวันนี้เราจะแตกหรือเปล่านะผมเกมนี้ scatter 3ตัวนะท่านผู้ชมนะแล้วก็มีไอ้ผู้หญิงวายเนี่ยหล่นมาเรื่อยๆนะ ไปเราไปเล่น bet กันดีกว่า เราต้องเล่น bet แพงหน่อยเผื่อว่าเรากำไรไง ใครมีทุนก็ทุนพันก็เล่นซะหน่อยนะ bet สัก50-60อะท่านผู้ชมผมแนะนำอย่างนั้นนะ เผื่อมันแตกเอ้ยก็เกินไปเกินไปbet 50ดีกว่าวะ bet 50ยังพอว่า80รอบรัวๆไปนะผู้ชมแบบว่าถ้าใครดวงดีก็แตกนะฮะ เกมเนี้ย จัดไป ดูกันว่าแตกดีหรือเปล่านะบิกินี่วันนี้ นะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยถ้าชอบคลิปนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคนะฮะ แต่เราก็ไปดูกันนะว่าวันนี้เราจะแตกเกมนี้หรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่วงก่อนรู้สึกเล่นไปครั้งก่อนแม่งไม่แตกด้วย ไม่เข้า scatter เลยเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ ผมจะมาจัดการเคี่ยนตูด สาวน้อยได้หรือเปล่าอุ้ยเดี๋ยว ปรบมือไอ้ที่ดอกใหญ่ 1,560 บาทท่านผู้ชมจัดไปแล้วก็ผมบอกเลยเอาหลวงปู่เกลือออกมานำโชคก่อนนะฮะจังหวะนี้ นะฮะนี่มันต้องมาเจอหลวงปู่เกลือ หน้าวัดสล็อต หน้าวัดแปะสล็อตบลูบลาบลูบลาพูดอะไรก็ไม่รู้เหี้ยไม่รู้วัดอะไร นะไปสรรหามาบูชากันนะผู้ชมบอกเลยว่าแตก อย่าหาทำพูดไม่รู้เรื่องยังจะเล่น โอ้โหมาดีเว้ยอยู่ดีก็แบบดอกใหญ่2ดอกติด3ดอกติดบ้าบอคอแตกว่ะโอ้โหอะไรเนี่ย 1,920 บาทโอ้พาทุนมา1,000นะนี่ได้กำไรไป 3,000 3,800 หรือ 3,700 เลยเนี่ย โอ้ผมว่าควรตามนะท่านผู้ชมจังหวะนี้ Bikini Paradise มานะแต่ scatter กูยังไม่เข้าเลยเนี่ยตอนนี้ เอาอีกแล้วเหรอแตกนอกเหรอ อ๋อน้องชอบให้แตกนอกเงี้ย4ตัว ปรบมือดิโอ้โห12รอบอีก เฮ้ยเพิ่งได้นั่นน่ะ เอามาอย่างนี้ก็จ่ายสวยดิฮะโอ้ดอกแรกก็สวยแล้ว 1,040 บาทบอกแล้วต้องเล่น bet 50ท่านผู้ช นี่เล่น bet แพงไปเลยมีทุนพันเล่นแม่งเลย bet แพงอ่ะ มันแล้วแต่ดวงด้วยแบบถ้าดวงดีคุณก็จะแตกหนักอย่างนี้ผมบอกเลย เล่น bet บาท2 บาทไอ้เหี้ยบางทีก็ไม่ค่อยกำไรหรอกบางทีก็กำไรพันนิด แต่ถ้าแบบเสี่ยงไปเลยนะ50 60นี่แบบว่าโอ้โหบันเทิงจริง ถ้าแตกหมื่นก็คือแตกแล้วกูแตกในด้วยจังหวะเนี้ยโอ้โหน้องชอบแตกในนะจังหวะนี้ครับผมโอ้ปรบมือไปเด้ โอ้ไม่ธรรมดาแล้วน้องชอบแตกในนะ อย่าหยาบคายนะ ไม่เอาอย่าคิดลึกแตกในอ่ะหมายถึงฟรีเกมแตกข้างในนะฮะไม่ใช่แตกอย่างนั้นไม่เอานะ แหมคิดลึกไอ้พวกนี้คิดลึก โอเคก็จัดหลวงปู่เกลือมาให้มาข่มน้องเขาซะหน่อยนะครับผมว่าถ้าคุณเกลือใส่ที่จะโดน พระเดชพระคุณของหลวงปู่เกลือนะครับผม สับแช่ง บอกให้พระลงโทษซะอีบิกินี่ ลงมาวายแบบอู้ดอกหนักๆดอกนี้ บอกเลยว่าเท่าไหร่ดอกนี้ 4,720 บาทปรบมือโอ้โหไม่ธรรมดาซะแล้ว อย่าเลยอีก2 รอบอ่ะท่านผู้ชมโอ้โหผมแตก 6,000แล้วเหรอ โอ้แตกหมื่น ไปหมื่นแล้วไปหมื่นกว่า พากำไรมาทุนมา1,000โอ้แต่กว่าจะเล่นได้ขนาดนี้ก็เล่นเสียไปหลายรอบนะท่านผู้ชม ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าเล่นรอบ2 รอบแล้วแม่งจะแตก เฮ้ย ไอ้เหี้ย2 รอบติด ไม่ธรรมดาวะท่านผู้ชมมา2 รอบติดเลย โอ้ไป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 เลยน้องสาว น้องสาวน้องสาวนี่บอกเลยโอ้โหผมเอาหลวงปู่เกลือมาห้อยรอเลยครับผมแบบโอ้โหถ้ามึงไม่จ่ายนะ มึงโดนหลวงปู่เกลือลงโทษแน่นอนนะ แบบหลวงปู่เกลือวน3 รอบไปดิ <laughs> บอกเลยว่าหลวงปู่เกลือช่วยได้ผมเก็บหลวงปู่เกลือก่อนนะเดี๋ยวออกมาแล้วข่มขวัญน้องเอา น้องจะไม่จ่ายเอานะฮะโอ้โหรอบนี้ไม่จ่ายแล้วรอบนี้ให้100 เดียว เมื่อกี้แตกอย่างหนักเลยสงสัยแดกกูไปเยอะ โอเคโอ้โหสุดยอดมาท่านผู้ชม ไม่ธรรมดาเว้ยวันนี้ โอเคสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่าโอ้โห แตกนอก210แตกโหดเกิน โอเคท่านผู้ชมก็ ผมแตกโหดเกินอ่ะ เฮียพอดีกว่าเดี๋ยวกลัวมันแดกกลับ โอเคก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะท่านผู้ชมนะ โอเคผมไปแล้วดีกว่าท่านผู้ชมกำไรแล้วไปดิรออะไรอ่ะสวัสดีครับ
Make it clap.